ครับวันนี้ทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยท่านรองกรการนาเวศวนิชกุลนะครับ ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดประจวบนะฮะร่วมกับทางพระคุณเจ้านะครับ ดร.พระมหาทรงศักดิ์นะครับชยวัฒโนนะเจ้าคณะตำบลชัยราชนะครับแล้วก็มีสภาเครือข่ายช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมสำนักจุฬาราชมนตรี นะครับพร้อมทั้งเจ้าที่จาก สาธารณสุขนะฮะสถานีอนามัยประจำพื้นที่ นะครับร่วมกับทางอสมทนะครับ คลื่น 106.75 ได้มีโอกาสมามอบวีลแชร์ นะครับให้กับ คุณพี่ นะครับที่
จำนง
คุณพี่จำนงนะครับคุณพี่จำนงที่ติดบ้านอยู่นะครับ ก็ในโอกาสนี้ต้องขอขอบพระคุณท่าน พันเอกกรการนเวศวนิชกุลนะครับรองผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับที่ได้ ทำผลงานชิ้นนี้เป็นชิ้นท้ายๆนะครับก่อนที่ท่านจะ โยกย้ายไปรับตำแหน่งที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับต้องขอขอบคุณท่านไว้ในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับขอบคุณครับ